คุณมงคลกิจมองยังไงบ้างคะกับสถานการณ์ราคาข้าวล่าสุดที่ตอนนี้ 1 กิโลกรัมราคาไม่ถึง 6 บาท เรียกว่าถูกกว่าบะหมี่สำเร็จรูปอีก
อือฮึคือณปัจจุบันเนี้ยคือข้าวเนี่ยคือได้ที่ลงพื้นที่น้ำท่วมมานะ คือหลายจังหวัดไม่ว่าจะเป็นนครสวรรค์เอ่ยชัยภูมิเอ่ย พิษณุโลกเอ่ยนาข้าวเสียหายหมดเพราะว่าน้ำท่วมหมดน่าจะเสียหายประมาณ4ล้านไร่4ล้านกว่าไร่4ล้านกว่าไร่ซึ่งส่วนใหญ่เป็นนาข้าวทั้งหมด เป็นพวกมันสำปะหลังกับอ้อยไม่เท่าไหร่นะส่วนใหญ่เป็นนาข้าวทั้งหมดแล้วเขาเสียหายหมดเลยนะครับแล้วทราบว่ารัฐบาลน่าจะชดเชยให้เขาประมาณไร่ละ 1,340 บาทเอง ก็หมายความว่าพืชผลมันเสียหายหมดเพราะว่าข้าวไม่ทันออกรวงไงเขาปลูกข้าวตอนน้ำฝนมาใช่ป่ะตอนกรกฎา ก็ปลูกข้าวเสร็จปุ๊บได้กรกฎาสิงหากันยาน้ำท่วมแล้ว ข้าวยังไม่ทันสุกเลยมันสุกตอนเดือนตุลาพฤศจิกาใช่ป่ะ มันท่วมน้ำท่วมหมดแล้วน้ำท่วมหมดแล้วก็รัฐบาลก็จะให้แค่ ไร่ละ 1,340 บาทเองผมก็เป็นห่วงพี่น้องชาวนาเพราะว่า เท่าที่สัมผัสมาเขาเดือดร้อนมากและอย่างคือสำหรับพืชสวนไร่นาไร่นาที่เขาไม่ได้เสียหายเขาก็ขายได้แค่ 5,500 6,000 แค่นั้นเองนะ 5,500 6,000 ทั้งที่ราคาที่เขาตั้งหน้าโรงสีไว้ประมาณสัก 8,000 กว่าๆ 8,900 8,500 แต่เขาก็ขายได้เท่านี้เพราะว่ามันข้าวมันมีความชื้น พอข้าวมันมีความชื้นปุ๊บข้าวเปลือกมีความชื้นมันก็กดราคาใช่ป่ะ ก็ทำให้เกษตรกร ไอ้ที่น้ำท่วมเนี่ยก็เสียหาย 100% เขาก็ไม่มีคือค่าปุ๋ยไม่พอเลย ต่อไร่นะ เพราะฉะนั้นในมุมเห็นว่ารัฐบาลพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยโดยรัฐบาลปัจจุบันเนี่ยเขาประกันราคาข้าวในราคาค่อนข้างสูงอยู่นะฮะ มีหลายประเภทด้วยกันอย่างเช่นประกันราคาข้าวเปลือกหอมมะลิ 15,000 ประกันราคาข้าวเปลือกเจ้า 11,000 ข้าวเปลือกปทุมธานี 11,000 นะฮะข้าวเปลือกเหนียว 12,000 เนี่ย นั่นหมายความว่า ในประเด็นดังกล่าวเนี่ยสมมุติถ้าชาวนาขายข้าวได้ต่ำกว่าราคา 10,000 ขายได้ 7,000 เขาก็ซับซิไดให้ 3,000 นะสำหรับคนที่สามารถปลูกข้าวแล้วสำเร็จและน้ำไม่ท่วม เขาก็ได้ชดเชยเยียวยาไปนะฮะแต่ที่พี่เป็นห่วงคือพี่เป็นห่วงชาวนาอีก4ล้านไร่ ที่เขาได้ชดเชยแค่
1,340
1,340 บาทเองมันไม่ยุติธรรมสำหรับพวกเขาอะ ถ้าน้ำไม่ท่วมเนี่ยต้องอย่าลืมว่าเขาเป็นกลายเป็นแอ่งพื้นที่รับน้ำโดยที่ท่วมหลายเดือนนะ ท่วมหลายเดือนสงสารพวกเขาแล้วเขาจะกินอะไรอะเขาก็ลงทุนไปหมดแล้วอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยรัฐบาลควรที่จะออกนโยบายในการชดเชยเยียวยา พี่น้องเกษตรกรเป็นจำนวนไร่ที่พืชสวนเขาเรียกว่าไร่นาที่เสียหายไป ส่วนราคามันราคาอ้อยก็จะมีอีกราคาหนึ่งแต่ต้องให้เขาอยู่ได้ไม่ใช่ชดเชยไร่แล้วแบบเนี้ย มันน้อยเกินไป อ้อยกับมันเนี่ยจะชดเชยอีกแบบหนึ่งจะชดเชยราคาไม่เท่ากับข้าวนะ แต่ถ้าเป็นข้าวก็ 1,340 บาทก็อยากให้เขาชดเชยให้เท่ากับราคาประกันราคาข้าว ให้ชาวนาเขาอยู่ได้ไม่งั้นเขาอยู่ไม่ได้เขาไม่อยู่ไม่ได้เขาก็ต้องเป็นโจรอ่ะตอนนี้ แล้วก็ไอ้ที่เยียวยา 1,340 บาท4 ล้านไร่ก็น่าจะประมาณแค่ 5,000 กว่าล้านเอง ช่วยอะไรไม่ได้เลย นะฮะแล้วอย่างคือโครงการประกันรายได้เนี่ยมันดีไหมมันก็ดีแต่ทางที่ดีผมไม่อยากให้พี่ไม่อยากให้ใช้เงินรัฐบาลเพราะรัฐบาลไม่มีเงินนะฮะ อยากให้ใช้วิธีการเป็นกำหนดราคาซื้อมากกว่า เพราะต้องอย่าลืมว่าการกำหนดราคาซื้อเนี่ย โรงสีมันยังมีส่วนต่างอยู่นะยังมีส่วนต่างอยู่แล้วยังมีกำไรอยู่ด้วยกัน ต้องอย่าลืมว่าประเทศไทยเราเนี่ยผลิตข้าวได้น้อยลงเดิมทีก็ได้ประมาณสัก ปีหนึ่งก็อยู่ราวๆสัก20 ล้าน ข้าวเปลือกนะฮะไอ้ข้าวสารนะ20 ล้านตันตอนนี้เหลือประมาณ18เราส่งออกเราบริโภคประมาณ 5-6 ล้าน เราส่งออกประมาณ 5-6 ล้านตันด้วยกันเหลือประมาณอีกประมาณ6 ล้านตันเนี่ยเราก็แปรรูปเป็นแป้งนู่นนี่นั่นไปแล้วก็ส่งออกไป เพราะฉะนั้นเราสามารถ ควบคุมปัจจัยการผลิตแล้วก็ปัจจัยต้นทุนเพราะฉะนั้นเราควรควบคุมเรื่องปัจจัยเรื่องปุ๋ย เรื่องน้ำมันและพวกนี้แต่เพิ่นว่ารัฐบาลเรายังไม่สามารถควบคุมเรื่องราคาน้ำมันได้ ถ้าเป็นรัฐบาลไทยศรีวิไลเนี่ยก็คง ไม่เก็บภาษีน้ำมันนะหารายได้จาก Entertainment Complex มา subsidize ทำให้ต้นทุนการผลิตทางด้านเกษตรกรรมต่ำลงแต่จะไม่ใช้นโยบายโครงการประกันราคาข้าวเพราะมันใช้เงินรัฐ มันใช้เงินรัฐมันไม่โอเค เราต้องไม่ควบคุมภายในตลาดมีปริมาณเท่าไหร่อยู่แล้ว เราสามารถควบคุมได้ทุกอย่างนะครับก็อยากเรียกร้องไปยังรัฐบาลโดยพรรคประชาธิปัตย์แล้วก็รัฐบาลพลเอกประยุทธ์เนี่ยเพราะต้องทำงานด้วยกันใช่ไหม ก็อยากให้ชดเชยเยียวยาพี่น้องเกษตรกร4 ล้านไร่ที่ถูกจมน้ำเนี่ยให้เท่ากับราคาประกันราคาข้าวด้วยนะฮะให้ประเมินไปเลยว่า1ไร่ได้ประมาณ800กิโลกรัมอะไรอย่างเงี้ย ก็ให้เขาได้ราคาเท่ากับราคาประกันเท่ากับพืชผลการเกษตรพืชผล ข้าวนาปีเนี่ยได้แบบ 100% เพื่อชดเชยพวกเขาไม่ใช่ชดเชย 1,340 บาท แต่ถ้าเงินไม่พอก็ไปยกเลิกซื้อเรือดำน้ำไปลำที่2ลำที่3
หนึ่งไร่ประกันเท่าไหร่นะคะ8,000
คือ1ไร่อ่ะโดยปกติอ่ะ1ไร่เนี่ยเราจะปลูกข้าวได้สมมติถ้า แบบดีๆอ่ะได้ประมาณตันหนึ่งถ้าไม่ดีก็ประมาณสัก700กิโลหรือ800กิโลอ่ะสมมติถ้าตันหนึ่งอ่ะ
ค่ะ
ตันหนึ่ง เนี่ยอันนี้เขาประกันได้ประมาณ10,000ถูกป่ะถ้าเป็นข้าวเปลือกอะไรปทุมธานีอะไรประมาณนั้น10,000
ใช่ค่ะ
10,000พวกเนี้ย
หมื่น
ให้ได้ราคาเท่ากันเลย ให้ได้ราคาเท่ากันกับผลผลิตที่แบบเต็มสูบ ให้เท่ากันเลย
ถ้าแบบนี้มันจะไม่เป็นธรรมสำหรับ คนที่ทำแล้วได้ผลผลิตแต่ว่าผลผลิตเขาไม่ได้
มันไม่เกี่ยวมีใครอยากน้ำท่วมบ้างอะมีใครอยากน้ำท่วมบ้างต้องอย่าลืมเลยเขาน้ำท่วมนะเขาต้องอยู่ในน้ำนะ
ผล อะไรหรือเปล่า
เขาต้องอยู่ในน้ำ แต่เกษตรกรที่น้ำไม่ท่วมเนี่ยเขาก็ขายข้าวได้ผลผลิตแล้วก็ได้ประกันราคาข้าว แต่ต้องอย่าลืมว่าเขาไม่ต้องมาพัฒนาไอ้พื้นที่ของนาตัวเองนะแต่อันนี้มันนาน้ำท่วมนะ มันนาน้ำท่วม ผลผลิตข้าวเนี่ยสำหรับคนที่ไม่ท่วมเนี่ย พอเขาเกี่ยวข้าวเดือนตุลาพฤศจิกาเนี่ยเขาก็ปลูกอย่างอื่นได้ ถูกป่ะเขาปลูกอย่างอื่นได้แต่คนที่น้ำท่วมเนี่ยมันยังท่วมตลอดถึงสิ้นปีนะ มันท่วมยาวนะ แล้วพื้นที่นั้นต้องเลี้ยงปลาอย่างเดียวนะ ต้องเลี้ยงปลาอย่างเดียวเพราะฉะนั้นเนี่ย เดี๋ยวค่อยมากำหนดกฎเกณฑ์แล้วกันว่าควรจะได้เท่าไหร่มันมีคณะกรรมการกำหนดราคาในการชดเชยแต่ไอ้ 1,340 บาทอย่าทำเลย มันช่วยอะไรไม่ได้ค่าปุ๋ยไม่ได้เลย นี่คือแนวคิดของพรรคไทยศรีวิไลนะ
ในส่วนที่เมื่อสักครู่บอกว่าเรื่องของการ ไม่ให้ใช้รัฐไม่ให้รัฐบาลเนี่ยใช้เงินของรัฐบาลในการช่วยเหลือแต่ว่าให้ไปเป็นการกำหนดราคาที่โรงสีอะค่ะ
ใช่ครับ
คิดว่า ทางโรงสีเขาจะยอมรับได้ไหมหรือว่ายังไง
ก็เราคนที่เป็นพรรคการเมืองคนที่เป็นรัฐบาลก็อย่าไปรับเงิน อย่าไปรับเงินพวกโรงสีดิอย่าไปรับเงินโรงสีเหมือนกับมันสำปะหลังอะเราอย่าไปรับเงินเจ้าของโรงงานแป้งมันไง เราก็สามารถกำหนดราคารับซื้อได้ มันสด 2.40 บาท 2.70 บาท ถูกป่ะแต่ถ้าเราไปเอาใจ เจ้าของโรงงานแป้งมันที่เป็นรัฐมนตรี ถูกป่ะที่เขาไปในทุนพรรคเราก็เอามันลาวเข้ามาพม่าเข้ามากัมพูชาเข้ามาบาท40บาท60สิ เพราะฉะนั้นเนี่ยคือราคาสินค้าเกษตรมันมีกำไรของมันอยู่ มันมีกำไรของมันอยู่แล้วก็เราก็รู้ปริมาณที่บริโภคในประเทศเราก็รู้ปริมาณในการส่งออกแล้วเราก็รู้ปริมาณในการแปรรูปอยู่แล้วแล้วก็ผลผลิตข้าวมันน้อยลงราคามันต้องดีขึ้นสิ ผลผลิตข้าวในประเทศน้อยลงนะครับ ราคามันต้องดีขึ้นสิทำไมราคามันแย่ลงอ่ะ ทำไมเราควบคุมกลไกการตลาดไม่ได้เหรอให้ตลาดมันเหนือรัฐบาลเหรอบ้าเปล่า ถ้ารัฐบาลทำแค่นี้ไม่ได้ก็ไม่ต้องเป็นรัฐบาลแล้ว ใช้หัวคิดเยอะๆอย่าคิดแบบเจ้าของโรงงานแป้งมันมันไม่ได้
ในก่อนหน้านี้ค่ะทางด้านครม.มีมติประกันราคาพืชผลทางการเกษตรวงเงิน 2.7 หมื่นล้านในส่วนของการประกันราคาข้าวเนี่ยได้วงเงินอยู่ที่ 1.3 หมื่นล้านเฉลี่ยแล้วประกันราคาข้าวแต่ละประเภท ต่ำสุดอยู่ประมาณ 10,000 ไม่เกิน 15,000 15,000 ต่อตันคิดว่าจะช่วยให้ราคาข้าวกลับมาสูงขึ้นหรือเปล่าคะ
การกำหนดราคาข้าวหรือไม่กำหนดราคาข้าวมันอยู่ที่ว่าหนึ่ง คือเราเป็นคนควบคุมกลไกการตลาดเรารู้ว่าผลผลิตได้เท่าไหร่ บริโภคในประเทศเท่าไหร่ส่งออกเท่าไหร่แปรรูปเท่าไหร่เราเป็นคนกำหนดราคาทั้งหมดเพราะฉะนั้นน่ะรัฐบาลเป็นคนกำหนดราคาของตลาดไม่ใช่ตลาดเป็นคนกำหนดราคา ราคาข้าวเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรากำหนดไม่ได้เนี่ยเราก็ควบคุมทุกอย่างไม่ได้ ความจริงเราควบคุมไม่ได้ทุกอย่างควบคุมปัจจัยเรื่องน้ำมันควบคุมปัจจัยเรื่องปุ๋ยถ้าเราควบคุมได้ทั้งหมดเราควบคุมกลไกการตลาดได้ทั้งหมดเว้นแต่ว่าเราปล่อยให้เป็นไปตามกลไกของพ่อค้า ทำไมเราปล่อยให้เป็นไปตามกลไกของพ่อค้าเพราะเราไปรับเงินพ่อค้าไง แค่เราไม่รับเงินพ่อค้าอย่างเช่นอ้อยเนี่ย จะรับซื้อถ้าบอกว่ารัฐบาลบอกกำหนดรับซื้อตันละประมาณ 1,300 บาทต่อตัน โรงงานน้ำตาลมันก็ต้องรับซื้อเท่านั้น เพราะว่าถ้าโรงงานน้ำตาลไม่รับซื้อเท่านั้นโรงงานน้ำตาลเกือบ60แห่งมันจะเอา อ้อยจากไหน ถูกปะคล้ายๆกัน คล้ายๆกันคนมันต้องกินข้าวนะฮะ หน้าที่ของรัฐบาลคือสมมุติถ้ามันเหลือเราต้องไปหาตลาดเพิ่มเติมถูกปะ ส่วนราชการในประเทศทั้งหมดเนี่ยเราสามารถกำหนดราคาซื้อขายได้ทั้งหมด โดยที่เกษตรกรได้กำไร 30% เราทำได้ทุกอย่างไม่มีอะไรเราทำไม่ได้เพราะเราเป็นรัฐบาลเราต้องทำได้
แต่การกำหนดราคานี่คือหมายถึงว่าต้องไปกำหนดราคาของโรงสีที่รับซื้อ
กำหนดราคารับซื้อเลยบังคับเลย แล้วอย่ามาเฮ้ยความชื้นไม่ได้นู่นนี่นั่นก็บอกไปเลยดีความชื้นไม่เกิน 15% ต้องรับซื้อราคาเท่านี้ 10,000 ใครซื้อต่ำกว่านี้ติดคุก
ในส่วนของการช่วยเหลือ เกษตรกรที่ได้รับผลกระทบเรื่องน้ำท่วมเมื่อกี้ที่บอกว่า 1,340 บาทต่อไร่
340 มันไม่พอ
ตรงนี้มองยังไงบ้างคะมาตรการช่วยเหลือเรื่องนี้คะ
ก็ถ้ารัฐบาลไม่ทำตามอย่างที่พูดก็โดนชาวนาด่าทั้งประเทศแล้วกัน ชาวนาเขาน้ำท่วมหลายเดือนนะ ต้องเป็นพื้นที่รับน้ำทางกรุงเทพนะ ไม่งั้นก็ผันน้ำเข้ากรุงเทพหมดนะ ถูกป่ะ เพราะฉะนั้นทำอะไรให้คิดถึงหัวอกชาวบ้านบ้างที่เขาต้องนอนอยู่ในน้ำ หลายๆเดือน นะฮะ เขาไม่ได้นอนอยู่ในค่ายทหารเหมือนลุงตู่นะได้อยู่สุขสบายน้ำไม่ท่วม
นอกจากเรื่อง การ ช่วยเหลือตรงนี้แล้วอะค่ะทางด้านของธกสเนี่ยมีการออกมาระบุว่าเกษตรกรที่ได้รับเงินเยียวยาเรื่องของน้ำท่วมไปแล้วเนี่ยจะไม่ได้รับในส่วนของการประกันราคาข้าว
ก็ให้แก้กติกาใหม่ให้รับเท่าๆกัน ให้เปรียบเสมือนผลผลิตยังได้ปกติเหมือนเดิม โดยค่าเฉลี่ย อาจจะไม่ถึง1ไร่ละตันก็ได้อาจจะประมาณ800กิโล700กิโลอย่างเงี้ยก็ได้ ให้เขาอยู่ได้ถ้าประชาชนอยู่ได้ คนชั้นกลางก็อยู่ได้เศรษฐกิจก็อยู่ได้ถ้าข้างล่างตายมันตายกันหมด รัฐบาลก็ไม่มีภาษีด้วย
สรุปแล้วในมุมมองของคุณมงคลกิจเองอะค่ะคิดว่าจะมีวิธีการใดเพิ่มเติมในการทำให้ราคาข้าวกลับมา เหมือนเดิมได้
ก็หนึ่งก็คือเราเป็นคนกำหนดราคาตลาดทั้งหมดทั้ง ราคา ซื้อขายข้าวในตั้งแต่ชาวนาถึงโรงสีเรากำหนดราคารับซื้อแล้วก็กำหนดราคา ซื้อขายของปลายทางที่บริโภค แล้วก็กำหนดใน การส่งออกพวกข้าวพวกนี้มันต้องอยู่ที่ราคาตลาดโลกถูกป่ะ แต่เราเป็นรัฐบาลเราสามารถที่จะใช้วิธีการเอาข้าวไปแลกกับสินค้าอื่นๆได้ในการ barter trade ให้ราคาข้าวดีเพราะว่าหลายๆประเทศเขาก็ผลิตข้าวไม่ได้ เพราะการผลิตข้าวมันได้น้อยลงถูกป่ะพอมันได้น้อยลงเสร็จปุ๊บแล้วปัจจัยในการแปรรูปผลผลิตข้าวเนี่ย มันยังทำได้ราคาที่โอเคอยู่นะ เพียงแต่ว่าเราอย่าไปคอร์รัปชันถ้าเราไม่คอร์รัปชันทุกอย่างมันได้หมดอะ แต่ถ้าเราคอร์รัปชันทุกอย่างมันก็ไม่ได้หมดอะ ก็ง่ายๆไม่เห็นมีอะไรเลย
แต่ช่วงนี้เหมือนกับการส่งออกข้าวของเราก็ลดลงหรือเปล่า
ก็มันขึ้นอยู่กับรัฐมนตรีอ่ะรัฐมนตรีนายกก็ขายข้าวเป็นไหมล่ะ ไปคุยกับเขารู้เรื่องไหมล่ะถ้าคุยกับเขาไม่รู้เรื่องเขาขายข้าวไม่ได้ แล้วก็อย่า ไปกินค่าคอมมิชชั่นอย่าไปกินส่วนต่างอย่าไปผ่านนายหน้าหลายคน อย่าไปตั้งนายหน้าเอง แล้วทำให้ขายข้าวแล้วลำบากขึ้น
พอเป็นข้าวเปลือกแล้ว ที่ราคาถูกแต่พอเป็นข้าวสารแล้วราคามันแพง
แพงสิแพงสิเห็นไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยคือแค่เราไม่คอร์รัปชันเนี่ยทุกอย่างมันดีหมด แต่ถ้ามันไปคอร์รัปชันในกระบวนการต่างๆยังไงมันก็ไม่ดีเกษตรกรก็ซวยประชาชนก็ซวย นั่นก็มันขึ้นอยู่กับพี่น้องประชาชนไงถ้าบริหารไม่ดีเขาก็ไม่เลือกไง ก็เดี๋ยวรอรัฐบาลไทยศรีวิไลอยู่รับรองจัดการได้หมดทุกอย่างนะฮะเพราะเราไม่คอร์รัปชัน แล้วเราก็ไม่กินส่วนต่างด้วยเพราะว่าเราไม่ได้ใช้เงินเยอะ ใช้สมอง เพราะเราไม่ใช่ไอ้ทุย